คุณ
ลงมา ลงมาไง บอกให้มา
คุณปารมี
มานี่
นี่ คุณปารมี คุณต้องบอกฉันมาก่อนว่าที่นี่ที่ไหนไม่งั้นฉันจะไม่ยอมไปกับคุณ คุณ ปล่อยฉันนะ
มานี่ มานี่
ปล่อยนะ
มานี่
นี่คุณพาฉันมาที่นี่ทำไม แล้วที่นี่มันที่ไหน
ของสำคัญที่สุด เขายังให้คุณได้ เขามันทำได้ทุกอย่างจริง แม้กระทั่งจะฆ่าลูกแท้ๆของตัวเอง จนทำให้คุณอาต้องมารับของแท้
คุณกำลังเข้าใจคุณพ่อผิดนะคะ
ผมก็คงเข้าใจคุณผิดเหมือนกัน คุณก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากพวกเขาหรอก คุณก็ทำได้ทุกอย่างเหมือนกัน คุณมันไม่คู่ควรกับของของแม่ผมหรอกคุณไหน นอกจากผมที่โดนหักหลังแล้ว คุณก็อีกคน คิดอ่ะ ว่าเขาจะรักคุณมาก ยอมมอบของมีค่าให้ มันเป็นของปลอม
ทำไม Pink Rose ถึงเป็นของปลอมเนี่ย คุณพ่อไม่มีทางทำของปลอมขึ้นมาแน่
Bugaboo Inter